ให้หมุนรูปไม่ใช่หมุนตัวขอรับ
นางคิดจะหนีงั้นเหรอ
นางคิดจะหนีจริงครับ แต่ว่านางเตรียมจะขนของให้หมดแล้วก็ค่อยหนี
นางจะขโมยหูหลัวปอทำไม
นั่นคือโสมขอรับ
นางจะขโมยเห็ดด้วยเหรอ
นั่นคือหลินจือขอรับ
บัวหิมะเทียนซาน ต้องปกป้องไว้ให้ดี
แต่ท่านวางใจได้บัวหิมะเทียนซานถูกปกป้องอย่างดีเพราะสิ่งที่เซียวเหยาจะขโมย คือถั่งเช่าครับ
นางดื้อรั้นเพียงนี้ ข้าจะลงโทษนางให้หนัก
อ๋อ ลงโทษให้หนักเหรอยังมีอีกเรื่องครับทางฝั่งปีศาจด้ายแดงด้ายแดงวาสนาหายไปคู่หนึ่ง ตรวจสอบปีศาจน้อยทั้งหมดแล้วแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่พบการจับคู่ด้ายแดงผิดพลาดเลย
เรื่องด้ายแดงวาสนา ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม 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 ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เนี่ย
หาสิ่งนี้อยู่เหรอ
ปวด หัวเวียนหัวข้าเกรงว่าช่วงนี้คงเข้าเรียนไม่ได้แล้ว
งั้นเหรอ ข้าจะรักษาให้เจ้าเอง
เฮ้ย ข้าไปทำอะไรให้ท่านไม่พอใจถึงต้องมาแกล้งข้าเนี่ย
ที่แท้เจ้าก็ดูออก
นี่ท่าน
ก่อนช่วงที่สองสิ้นสุด เจ้าอยู่พักในกระท่อมมุมจากนี้ ไม่ต้องเข้าเรียนแล้ว
ช้าก่อน ช่วงที่สองน่ะนานแค่ไหน
อย่างน้อย 3-5 วัน มากสุด 10 วันถึงครึ่งเดือน ขึ้นอยู่กับว่าใจของเจ้าตรงกับข้าแค่ไหน
ไม่ช้าก่อนเจ้าค่ะเรื่องนี้ข้าไม่ยอมนะท่านบอกว่าจะให้ข้าเรียนจบแล้วกลับแดนมนุษย์เร็วๆแต่กลับไม่ให้ข้าออกจากบ้านท่านไม่ให้ไปเขาก็จะไปเขาไม่เชื่อว่าท่านจะสละเวลาบำเพ็ญเพียรตามข้าไปทุกวัน
เอาอย่างนี้ มาทำข้อตกลงกัน ข้าให้เจ้าไปเรียนที่หอชมจันทร์แต่เจ้าต้องตั้งใจบำเพ็ญเพียรหากเจ้าทำได้ ของในแผนที่นี้เจ้าอยากได้เท่าไหร่ ข้าก็ให้เท่านั้น
จริงเหรอ
จริงสิ ข้าจำไว้ว่าห้ามทำเรื่องเหลวไหลและก่อกวนความสงบของหุบเขาหมื่นปีศาจ
ตกลงตามนี้
ดูท่าเจ้าคงไม่อยากแก้ด้ายแดงแล้ว
เขาไม่ต้องการบำเพ็ญคู่เขาไม่ต้องการบำเพ็ญคู่
ไม่บำเพ็ญคู่แล้วจะแก้ยังไง
ข้ารู้หมดแล้วนะท่านอย่าคิดรังแกข้า
เจ้ารู้อะไรมา
ท่านวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเพื่อข้าสุดท้ายใช่ไหมล่ะ ปีศาจบ้าปีศาจเฒ่าทำไมปีศาจชั่วร้ายกาจนัก
ก็เจ้าเป็นคนเอาด้ายแดงมาคล้องมือข้าเองถึงเกิดเรื่องยุ่งยากเช่นนี้
ข้า ถึงอย่างนั้นก็ไม่บำเพ็ญคู่ข้าไม่เอาไม่บำเพ็ญคู่ข้ายังไม่ออกเรือนะจะให้บำเพ็ญคู่กับท่านได้อย่างไร
ยิ่งเสร็จเร็วก็ยิ่งแก้ได้เร็ว
ปล่อยข้านะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้โอ้ยไม่บำเพ็ญคู่ข้าไม่เอา
พร้อมหรือยัง ข้าถามว่าเจ้าพร้อมหรือยัง
ยังข้าไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ขั้นที่3ผู้ผูกด้ายแดงทั้งสองต้องร่วมแรงร่วมใจฝึกวิชาเดียวกันให้สำเร็จนี่คือบำเพ็ญคู่ของเผ่าปีศาจ
แค่นี้เองเหรอ
แล้วเจ้าคิดว่าอะไรล่ะ
แล้วจะฝึกวิชาไหน
เจ้ายังไม่รู้พื้นฐานพลังข้ายังฟื้นไม่เต็มที่ ฝึกวิชาง่ายที่สุดก่อนวิชาควบคุมไฟ
โอ้ โอ้
ตอนนี้ข้าจะถ่ายทอดคาถาให้เจ้า
ท่านต้องท่องคาถาด้วยเหรอท่านถ่ายทอดพลังให้ข้าโดยตรงข้าก็ทำได้ทันทีสิ
เอาใหม่
ข้ารู้แล้วใช้มือขวา
เอาใหม่ นางดื้อรั้นมาตั้งแต่เกิด จะเร่งบำเพ็ญให้สำเร็จต้องเข้าถึงอารมณ์ทั้งสี่ยินดีโกรธเศร้ากลัวจึงจะสำเร็จได้
ข้าทำไม่เป็น
แค่วิชาง่ายๆ เจ้าก็ยังทำไม่ได้ ฝึกตั้ง100 ครั้งก็ยังพลาด อย่าว่าแต่เป็นปีศาจ ต่อให้เป็นมนุษย์ เจ้าก็โง่เขลา เป็นไม้ผุไร้ค่า
ท่านว่าใครโง่ท่านต่างหากที่ไร้ฝีมือด้ายแดงเส้นเดียวก็ยังแก้ไม่ได้ยังเรียกตัวว่าราชาปีศาจสละตำแหน่งให้คนเก่งกว่าเธอ
โกรธสำเร็จแล้ว ไม่เลว หยุดก่อน ลองอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะ ได้แล้วได้แล้วเขาทำได้แล้ว
ยินดีก็สำเร็จแล้ว
ข้าบอกแล้วว่าทำไม่ได้ ท่านแกล้งข้าใช่ไหม
เห็นไหม แม้แต่สวรรค์ก็ไม่ช่วยเจ้า ความเศร้ามาแล้ว
ถ้าบำเพ็ญคู่ไม่สำเร็จจะเป็นอย่างไรนะ นี่ นี่
เจ้าคิดว่าจะเป็นยังไง เจ้าไม่รู้เหรอ
ข้าไม่รู้นี่
ถ้าแก้ไม่ได้ เจ้ากับข้าจะหลอมเป็นหนึ่ง เจ้าต้องมาอยู่ในท้องของข้า
ไม่เอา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 
กลัวแล้วสินะ
ทำได้แล้วดูสิ <laughs> ฝึกสำเร็จแล้วไม่ดับเลย <laughs> แก้ได้แล้วในที่สุดก็แก้ได้ นี่ <laughs>
ล้ำค่าเช่นนี้กลับถูกปีศาจยึดครองน่าแค้นยิ่งนัก ใต้เท้าศึกครั้งนี้เรามีอาวุธเทวะพระราชทานควรรีบปิดฉากบีบจอมปีศาจให้ออกมา
อาวุธเทวะรุนแรงเกินไป หากใช้ ดินแดนนี้จะพินาศ
ใต้เท้า ฝ่าบาทประทานอาวุธมาก็เพื่อกำจัดความชั่วให้สิ้นซาก องครักษ์เฟยวีรับบัญชาสวรรค์ปราบอสูรสังหารปีศาจตั้งค่ายกล เฮ้ย แย่แล้ว นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนี
เซียวเหยาเจ้ารีบไป
ทางนี้เร็วเข้าเร็ว
รีบหนีไปเซียวเหยา เซียวเหยารีบไปสิ
ไปเผชิญเรื่องราวที่เผ่ามนุษย์และเห็นได้ชัดว่าหนีได้เหตุใดยังกลับมาอีก
ที่นี่มีเพื่อนของข้า
ไป เร็วเข้า
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของนายท่านขอรับ
พาปีศาจทั้งหมดไปหลบที่ถ้ำโยหนิงห้ามขาดแม้แต่ตนเดียว
จะไปก่อนเข้าไปแล้วจะกลับมา
เจ้าจะไปไหนนะเซียวเหยาเจ้าจะไปไหนนะ
ไม่ได้แล้วรีบไปซะ ไม่มีบ้านยังสร้างใหม่ได้ยังไม่ไปอีกไม่ทันจริงๆแล้วนะ
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของนายท่านขอรับ
อาจารย์
ที่นี่คือที่พำนักสุดท้ายของพวกจูหวี พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่มานับพันปีแล้ว พวกเขาไม่ไปหรอก ที่นี่มีข้าอยู่ก็เพียงพอแล้ว
เจ้าคือราชาหมื่นปีศาจ หงเย่ผู้นั้นเหรอ
เผ่ามนุษย์รุ่นเยาว์เช่นเจ้า มีสิทธิ์เอ่ยนามข้าด้วยงั้นเหรอ
欲望堆积的生活，一生都别值得借口。轮回中万物季节，平凡怎可以表象多
เซียวเหยา
你将执念迷成绕指的朱砂，
เซียวเหยา เจ้ารู้หรือว่ากำลังทำอะไร
พวกเขาบำเพ็ญเพียรในหุบเขาไม่เกี่ยวข้องกับเผ่ามนุษย์เหตุใดต้องเผชิญเคราะห์ไม่คาดฝันล่ะพวกท่านไม่สืบสวนให้ถี่ถ้วนกลับบุกเห็นข้าในหุบเขาหมื่นปีศาจที่นี่ต่างอะไรกับปีศาจทำร้ายผู้บริสุทธิ์ที่พวกท่านกล่าวหา พวกท่านฆ่าปีศาจมากมาย ไหนจะปีศาจน้อยบางตนที่เพิ่งแปลงกายเป็นมนุษย์ คงพอเป็นผลงานพวกท่านแล้ว รีบพาคนของท่านออกไปนะ
เจ้าไม่กลับไปกับพวกเราเลย
นางไปเผ่าปีศาจ ย่อมอยู่ในแดนปีศาจ
เจ้าเป็นเผ่ามนุษย์ชัดเจน
นางมีสายเลือดครึ่งปีศาจ ข้าถ่ายทอดวิชาปีศาจให้นางแล้วพลังปีศาจสถิตในกายกลับไปไม่ได้แล้วเสี่ยวเหยาไป
และขอรับ
เจ้าเจออันตรายเหรอ ทำไมข้าถึงดูไม่ออก
โอ้ย ของที่นี่อร่อยเกินไปชิมอย่างละนิดก็เลยอาหารไม่ย่อยจะนอนไม่หลับต้องให้ราชาปีศาจมาเดินเล่นเป็นเพื่อนถึงจะหาย
เจ้ารู้ไหมว่าจี้หยกชิ้นนี้มีไว้รักษาชีวิตเจ้า
เจ้าค่ะ ก็กลัวอิ่มตาย ไปเถอะนะไปกันไปกัน ถนนเส้นนี้มีอาหารอร่อยของเล่นสนุกกับของสวยงามเยอะแยะเลย ชิมดูสิเจ้าค่ะ ชิมสักคำเถอะนะ อร่อยไหม
อืม อร่อยดี
<laughs> เท่าแก่ของท่าน
ขอบคุณขอรับ
อ๋ออันนั้นไปกันไปกัน
ขายยังไงเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวไหม
น่ากลัว เหมือนปีศาจเลย
ท่านก็สวมสิ น่ากลัวจัง ไม่ยิ้มก็เหมือนมันเลยนะ
ข้าวต้มมาแล้วขอรับ
ขอบคุณ
เชิญทั้งสองท่านตามสบายนะขอรับ
นายท่านชิมไหมเจ้าคะ กินสักคำนะกินสักคำ เป็นอย่างไรเจ้าคะ ไม่คุ้นปากก็คายทิ้งได้นะเจ้าค่ะ ไม่คุ้นปากก็คายทิ้งได้ไม่ใช่ทุกคนจะชอบนะ ไม่ชอบจริงเหรอ
ข้าชอบ
อยู่ที่นี่อีกสัก 2-3 วันสิเจ้าค่ะก็จะพาไปเดินเล่นกินของอร่อยแล้วท่านจะรู้ว่ามันวิเศษแค่ไหนนะ ท่านจะได้เกลียดชังมนุษย์น้อยลงด้วย
ความแค้นบางอย่างลืมเลือนไม่ได้ ความรู้สึกบางอย่าง ก็ไม่อาจปล่อยวางได้
เฮ้ยเวลาไม่กี่วันฝีมือข้าก้าวหน้าขึ้นแล้ว ยังไม่ยอมเหรอ ฟ้าดินไร้ขอบเขตขอยืม
เฮ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยว นั่นไง หน้ากากมันร่วง
ขอยืมพลังแห่งเฉียนคุณ เมคาวายุรับคำสั่ง มังกรอสรพิษแปลเป็นปักษาอัศนีสายฟ้าจงฟังคำสั่งข้า
โอ้โหดูท่ารายมนต์
โอ้ยเย้ยโอ้ย สาบานไปเยอะซะด้วยโอ้ยโอ้ย
แสงทองกำเนิดสาดส่องทั่วฟ้า เผา แสงทองกำเนิดสาดส่องทั่วฟ้าเผา เร็วหน่อยเผา
โอ้ยโอ้ยไฟ
ลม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  ลม
เรียกลมก็ได้ฝนก็ได้ไฟก็ได้โอ้ย หนีเร็วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
รายการจริงๆ
ร้อนร้อนร้อน
ไปเร็วเร็วเอาเร็ว
เรียกไฟแล้วยังเรียกลมต่อ จะมีพื้นฐานบ้างหรือไม่
เมื่อครู่ข้ารีบร้อนจนลืมไป
ข้ายอมผ่อนปรนให้เจ้าเพราะเห็นว่าเจ้าโชคร้าย ถูกลากมาพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างมนุษย์ปีศาจทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้คืบเอาศอก
ไม่ใช่เพราะข้าหน้าคล้ายหนิงอันผู้นั้นเหรอ อ๋อได้เขาไม่พูดแล้ว ตายแล้วนายท่านชุดท่านเปื้อนหมดแล้วนะนายท่าน ข้าจะพาท่านไปซื้อชุดใหม่นะอยู่ทางนั้นไปกัน
ไม่ต้อง ถ้าว่างนักก็ไปตั้งใจฝึกวิชาปีศาจเถอะ จะได้ปกปิดตัวตนเจ้า เข้าไปก่อนแล้ว ดูแลตัวเองให้ดี
ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วตกลงไหม ข้าเรียกท่านมาแดนมนุษย์เพราะอยากให้ท่านได้สัมผัสความงดงามของที่นี่แต่มันกลับไม่มีความหมายแถมข้ายังเรียกลมกับไฟสลับกันอีกข้าโง่เกินไปแล้วทำชุดท่านเปื้อนอยากซื้อชุดใหม่ให้ท่านก็ทำไม่ได้อีกข้ามันไร้ประโยชน์จริงๆ
ยอมเจ้าเลยจริงๆ
ไหล่กว้าง1 ชือ 4 ชุน
ได้เลยไหล่กว้าง1 ชือ 4 ชุน
怕传奇的红线，刻下的誓言，许下的永远无缘。
รอบคอ1 ชือ 1 ชุน
รอบคอ1 ชือ 1 ชุน
怕销魂的声色，当下的利剑，挣脱的锁链，难辨。怕是一场空，爱恨也
รอบเอว2 ชือ 7 ชุน
รอบเอว2 ชือ 7 ชุน
是际遇走完的过场。怕送上真心，
น่าจะ ได้แล้วละมั้ง
崛起的执念，
ได้แล้วได้แล้ว เท่าแก่เอาชุดมาเลย
滚烫。
แหมคุณชายสมเป็นหยกท่ามกลางหมู่คนจริงๆเปลี่ยนมาสวมชุดนี้แล้วยิ่งสง่างามนัก
我和你是草木重逢于
หล่อ
<laughs> เออใช่
แต่ดูเจ้าชู้ไปหน่อยนะ
是传奇的红线，
นี่มันจองหวนนี่นาคุณชายดูภูมิฐานจริงๆ
悬挂于
แต่ดูมีอายุไปหน่อยนะ
震碎了时间，
นี่
命运的锁链，属于我们转瞬
เจ้าหา
ดี
即是千年。
ชุดนี้ล่ะ
<laughs>
เข้ากับชุดที่ข้าสวมอยู่พอดีเลย
เออ อืม <laughs>
是崛起的执念，飞红了
ขอบคุณเจ้าค่ะเท่าแก่ไว้ข้าจะมาอุดหนุนใหม่
走过命运的期盼，属于我们逍遥自在的瞬间。
ปีศาจเฒ่ายอมรับซะเถอะ ท่านเอาแต่บำเพ็ญเพียรกับดอกไม้ใบหญ้าจะสนุกอะไรได้กัน ท่านมาเที่ยวแดนมนุษย์บ่อยๆสิ บางทีท่านอาจจะ
เซียวเหยา ข้ารู้ ว่าเจ้าอยากให้ข้าอยู่ร่วมกับเผ่ามนุษย์อย่างสันติ ข้ารับน้ำใจเจ้าไว้แล้ว แต่ยามนี้ ไม่ใช่เผ่าปีศาจไม่ปล่อยเผ่ามนุษย์ไป แต่เป็นเผ่ามนุษย์ที่ไม่อาจอยู่ร่วมกับเผ่าปีศาจได้ ยิ่งไปกว่านั้น หน่วยองครักษ์เฟยอุ๋ยบีบหุบเขาหมื่นปีศาจจนไร้ทางหนี สถานการณ์ของทั้งสองเผ่าวันหน้ามีแต่จะเลวร้ายลง เจ้าเป็นห่วงความปลอดภัยของตนเองก่อนดีกว่า จี้หยกนี้ข้าเจ้าไว้คุ้มชีวิต ต่อไปหากไม่ใช่ยามคับขัน ก็อย่าเรียกข้ามาอีก
iQIYI。